Big C Super Center นำขบวนความสนุกใน Disney Live Mickey's Rockin' Road Show มิกกี้และเพื่อนซี้ชวนน้องๆ ร่วมปฏิบัติการฮาหลุดโลก สนุกกับการเดินทางที่อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ พร้อมด้วยซินเดอเรลล่า ทิกเกอร์ วูดดี้และบัซไลท์เยียร์สดบนเวที 18-21 ตุลาคมนี้ที่ Impact Exhibition Hall 2 จำหน่ายบัตรที่ Thaiticketmajor นำขบวนผจญภัยโดย Big C Super Center เมืองไทยประกันชีวิตและ BECTERO Entertainment
สิงห์คอร์ปอเรชั่นสร้างปรากฏการณ์สุดมันใน Maroon 5 Live in Bangkok ทุบสถิติความแรงเต็มทุกที่นั่ง แล้วมา Move Like Jagger ด้วยกัน 8 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี จัดเต็มความมันโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส True You และ BECTERO Entertainment
สิงห์ Corporation and Scott Forever Young Present Hitman David Foster and Friends Live in Bangkok 5 พฤศจิกายนนี้ Impact Arena เมืองทองธานี เต็มอิ่มกับทุกบทเพลงไพเราะจากศิลปินคุณภาพระดับโลก จำหน่ายบัตร 1 กันยายนที่ Thaiticketmajor สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น สกอตรังนกแท้ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เมืองไทยประกันชีวิต บางกอกแอร์เวย์สและ BECTERO Entertainment